สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 16 มิถุนายน 2566 โอเล็กซี่ โกรมอฟ รองหัวหน้าแผนกปฏิบัติการหลักของเสนาธิการกองทัพยูเครนออกแถลงข่าวนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นกองทหารของยูเครนรุกเข้าไปในตำแหน่งของศัตรูที่อยู่ในพื้นที่แคว้นซาปอริเซียลึกไปถึง 3 กิโลเมตรและในพื้นที่ทางภาคใต้ของแคว้นโดเนตสลึกไปถึง 7 กิโลเมตรมีพื้นที่ 7 แห่งในพื้นที่ที่มากกว่า 100 ตารางกิโลเมตรที่ได้รับการปลดปล่อยทั้งใน2แคว้นนั่นคือสิ่งที่โอเล็กซี่ โกรมอฟนั้นบอกนะครับว่ากองทัพยูเครนมีชัยชนะเหนือกองทัพรัสเซียเนี่ยในพื้นที่ 7 แห่งกว่า 100 ตารางกิโลเมตรทางด้านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมยูเครนก็บอกว่ามีการรุกคืบของกองกำลังอย่างต่อเนื่องค่อยเป็นค่อยไปแต่เป็นไปอย่างมั่นคงซึ่งทางศัตรูทำการต่อต้านอย่างแข็งแกร่งเช่นกันยูเครนในช่วงต้นเดือนนี้ได้เปิดฉากรุกทางตอนใต้และทางตะวันออกรอบๆจุดที่เป็นแนวหน้าของบักมุสโดยที่แนวรบทางด้านใต้มีทั้งท้องทุ่งที่เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดโดรนกามิกาเซ่และการยิงกันอย่างรุนแรงซึ่งฝ่ายศัตรูพยายามดึงกำลังสำรองมาเพิ่มเติมและพยายามอย่างสุดกำลังที่จะขัดขวางการรุกคืบของกองกำลังยูเครนยูเครนนั้นออกมาแสดงความยินดีนะครับว่าพวกเขาได้รับชัยชนะกับกองกำลังของรัสเซียซึ่งบอกว่ายึดคืนพื้นที่ได้มากว่า100 ตารางกิโลเมตรแต่อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเวลาปีกว่าๆรัสเซียนั้นยึดพื้นที่ของยูเครนไปแล้วกว่า 120,000 ตารางกิโลเมตรพวกเขายึดมาได้100 ตารางกิโลเมตรก็ประกาศว่านี่คือชัยชนะเหนือกองทัพรัสเซียซึ่งก็ถือว่าเป็นการประโคมข่าวเกินจริงเพราะพื้นที่ทั้งหมดส่วนใหญ่นั้นยังเป็นกองกำลังของรัสเซียที่ยึดเอาไว้ในขณะเดียวกันการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของนาโต้ที่ประเทศเบลเยียมทางด้านโอเล็กซี่ เรสนิคอฟรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนก็ได้ไปร่วมประชุมด้วยพร้อมกล่าวว่าได้มีการพูดคุยกับเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้และได้รับคำมั่นสัญญาจากพันธมิตรเกี่ยวกับโครงการแนวร่วมเครื่องบินขับไล่หลักสูตรการฝึกอบรมเครื่องบินรบนั้นก็จะเริ่มขึ้นและเราจะร่วมกันสร้างโครงการนี้ด้วยกันการฝึกจะเริ่มครั้งแรกกับเครื่องบินขับไล่ F-16 โดยเนเธอร์แลนด์และเดนมาร์กจะเป็นผู้นำกระบวนการฝึกในครั้งนี้จากนั้นประเทศต่างๆก็จะเข้าร่วมด้วยซึ่งตนเชื่อมั่นว่าการมีแนวร่วมเรื่องของเครื่องบินขับไล่นี้คือความหมายว่ากองกำลังยูเครนในอนาคตนั้นยังจะเป็นโล่ตะวันออกของยุโรปและของนาโต้ต่อไปนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับการประกาศชัยชนะของยูเครนว่ายึดพื้นที่ได้กว่า100 ตารางกิโลเมตรจากที่พวกเขานั้นได้สูญเสียไปกว่า 120,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งฝากฝั่งของรัสเซียนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมานั้นกองกำลังของยูเครนนั้นเนี่ยถูกตีแตกกระจุยกระจายนะครับยุทโธปกรณ์นั้นเสียหายอย่างหนักนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ